เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าไส้กรอกจ้า ไส้กรอกอีสานจ้าพี่น้องไส้กรอกสาวอีสานพาแซ่บจ้านี่เด้อจ้า ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานพาเข้าครัวจ้าบ่ได้กินโชว์เด้อจ้ามื้อนี้สาวอีสานจะมาเฮ็ด ไส้กรอกจ้าพี่น้อง ไส้กรอกคอลลาเจนจ้า เนื้อหมูบดจ้าพี่น้องเนื้อหมูบดต้องติดมันเด้อจ้า ครึ่งกิโลจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานจะเฮ็ดไส้กรอกอีสานจ้า ไส้กรอกเปรี้ยวนะจ้าแต่สาวอีสานจะบ่ใส่เส้นเนาะสาวอีสานเคยเฮ็ดคลิปไว้ตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วนะจ้า โดนละจ้าพี่น้องจ้า จะมาเฮ็ดคลิปอีกรอบนึงจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้าสาวอีสาน ใส่อีหยังแน่เนาะจ้าเบิ่งกันเลยจ้า นี่นะจ้าสาวอีสานเวลาเฮายัดใส่เนาะเฮาจะสาวอีสานบ่มีบ่มีอ่าบ่มีกล้วยที่แบบเวลาเฮายัดเนาะสาวอีสานก็ตัดเอาขวดแบบนี้ละจ้า ขวดใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ เฮาอยู่ต่างประเทศบางเทื่อมันหาซื้อบ่ได้ตัดเอาจ้าตัดเอาช่วงปากมันแบบนี้พี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวจะมาปรุงกันก่อนเนาะจ้าเขาจังจะมาแกะว่าด้านในมันมีหยังแหน่ของ จ้ะ สาวอีสานก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียม กระเทียมใส่สาวอีสานใส่ประมาณ หัวหนึ่งค่ะพี่น้อง กะข้าวจ้ะข้าวสวย กะเอาจ้ะพี่น้องประมาณประมาณถ้วยน้อยนี่แหละจ้ะ ปรุงรสค่ะใส่น้ำตาลนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนชาจ้ะ อันนี้ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้ะผู้ใดมักรสแบบใดก็ใส่ เกลือค่ะ เกลือนิดหน่อย ผงชูรสน้ำจ้ะ รสดีจ้ะ คลุกเคล้าเลยเด้อจ้ะบัดนี้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยพี่น้อง อ่ารอบก่อนที่สาวอีสานเฮ็ดสาวอีสานใส่ใส่ไอ้ ใส่วุ้นเส้นลงไปนำเนาะ แต่รอบนี้สาวอีสานบ่ใส่จ้ะจะเฮ็ดแบบปั่นไส้กรอกเปรี้ยว ไส้กรอกหมูธรรมดาจ้ะ อันนี้จะแบบติดมันเลยค่ะ เวลาเฮาเอามาย่างมันจะแซ่บพี่น้อง ขยำให้เข้ากับเครื่องปรุงเข้ากันเนาะพี่น้อง เฮาจังจะมายัดใส่จ้ะ เขาเป็นเนื้อกันเดียวแล้วเนาะจ้ะ สาวอีสานขออนุญาตถอดถุงมือแล้วพี่น้อง จะมา อันนี้เฮาพักไว้ก่อนเนาะ เฮามาเบิ่งวัตถุที่เฮาต้องใช้จ้ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดเบิ่งเลยจ้ะ ด้านในมันมีหยัง อันนี้เป็นไส้กรอกคอลลาเจนเนาะ สะดวกสำหรับคนที่หาไส้หมู หาไส้หมูบ่ได้ เฮาก็ใส่ไส้เทียมเอาพี่น้องจ้ะ นี่มันเป็นไส้เทียมเนาะ เขาจะมีเครื่องปรุงใส่ให้ด้านในอีก เฮาก็ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง เฮาจะได้ อ่า นี่จ้ะ จะมีด้ายให้มานำเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ด้ายเอามาไว้ผูกจ้ะ นี่ ดีคือหยังนี่จ้ะพี่น้อง เฮาซื้อถุงหนึ่ง มีอุปกรณ์ให้เฮาเรียบร้อยอ่า ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮา เฮาบ่ใส่ของเขาก็ได้นี่พี่น้องจ๋า ละเบิ่ง เขาเจ้ามีข้าวเตรียมมาให้เฮานำ แต่สาวอีสานบ่ใส่ สาวอีสานเฮาใส่ข้าวสดๆของเฮาเนาะ อันนี้เป็นข้าวแห้ง ข้าวแบบว่าข้าวสุกแล้ว แต่ว่าเขาตากแห้งมานะพี่น้อง จะเอาไปใส่ก็ต้องแช่น้ำ แต่สาวอีสานบ่ใส่จ้ะ เอาออกไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นผง ผงแหนมเนาะ เฮาใส่ลงไปก็ได้พี่น้องนี่ นี่ส่วนนี้ เฮาใส่ลงไปเลยจ้ะ มันจะเฮ็ดให้มันเปรี้ยวเร็ว ผงแหนมที่มากับเขาละจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องปรุง ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไส้เนาะพี่น้อง ไส้คอลลาเจนจ้ะนี่ ใส่คอลลาเจนพี่น้องจ้ะ จะเป็นลักษณะนี้จ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็ต้องเอาไปแช่น้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เอาไปแช่น้ำ เดี๋ยวสาวอีสานจะแช่น้ำก่อน ก่อนที่เฮาจะมายัดนะจ้ะ สาวอีสานใส่ผงแหนมลงไปแล้วเนาะ ก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงจ้า ผงแหนมที่เขาเจ้าใส่มานำไหมน้ำถุงนะมันจะเฮ็ดให้มันเปรี้ยวเร็วพี่น้อง สำหรับคนอยู่เมืองนอกเนาะจ้าเนาะ หาใส่ หาไส้หมูยากพี่น้อง เราก็ต้องใส่ไส้เทียมแบบนี้ละจ้า แซ่บคือกันจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานเฮ็ดรอบก่อนน่ะแซ่บคือกันจ้า อ่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมใส่กันเลยพี่น้องสาวอีสานแช่น้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า จ้า ลักษณะ มันจะมีอยู่ในถุงจะมีแค่จะมีแค่หาหาใส่ได้พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่หาหาใส่จ้ะ ปากขวดที่เขาตัดเนาะเขาก็ค่อยๆ เอาซุปเข้าไปแบบนี้แล้วพี่น้อง มันอาจจะใส่คอลลาเจนอาจจะบ่ยืดหยุ่นคือใส่แท้เนาะเราต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันจะขาดจ้ะ ซุปเข้าปากขวดแบบนี้พี่น้อง ค่อยๆดึงขึ้นจ้ะ ดึงขึ้นมาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ นะ เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อจ้าต้องค่อยๆจ้าพี่น้องจ้า นะ ดึงขึ้นมาให้มันอยู่ช่วงบนเวลาเราเอาเอาไอ เอาเนื้อเข้าไปมันก็จะได้บ่หลุดนะจ้าพี่น้องเอาขึ้นมาประมาณระดับนี้เรียบร้อยแล้วจ้า สาวอีสานขออนุญาตใส่มือเลยเด้อจ้า เวลายัดใส่ก็จะได้สะดวกพี่น้อง ยัดลงไปเลยจ้าแบบนี้จ้าพี่น้อง มือเฮากับบีบตรงนี้ไว้พี่น้องบีบตรงคอที่เฮาไอ้ เอาปากถุงใส่ไว้นะจ้ายัดลงไปเลยพี่น้องจ้า จ้า ค่อยๆบีบไล่ลงมาเลยจ้าบัดนี้ เฮาเฮ็ดไส้กรอกเฮาอย่าอย่าลืมนะจ้าใส่แต่เนื้อมันจะบ่แซ่บพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดแหนมหมูจ้า ถ้าแหนมหมูน่ะใส่แต่เนื้อน่ะจะแซ่บแต่ว่าถ้าไส้กรอกเฮาต้องใส่ติดมันนำนะจ้าแซ่บจ้า ยัดลงไปเลยพี่น้องเห็นบ่จ้า อันนี้สาวอีสานประยุกต์เอาได้จ้าไอ้ไอ้ไอ้กระบวยยัดนี่ ถ้าผู้ใดหาซื้อได้เนาะถ้าเขามาเบิ่งคลิปสาวอีสานถ้าหาซื้อได้ตาม ร้านค้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็สะดวกก็ซื้อได้จ้าแต่ว่าแบบนี้ประหยัดจ้าพี่น้องจ้า ประหยัดจ้า ประหยัดแล้วก็ ง่ายพร้อมจ้าพี่น้อง แล้วก็รีดลงมาตุนแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องเห็นมั้ยนะ ทีนี้พอละพอมีลมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาไล่ลงมามันมีลม เฮาใส่ไม้จิ้มฟันนะจ้ะไม้จิ้มฟันจิ้มอย่าจิ้มแห้งนะจ้ะเพราะว่าเนื้อมันจะออกถ้าเฮาจิ้มแห้ง หูมันจะใหญ่พี่น้อง แบบนี้พี่น้องจ้ะ ใส่ไม้จิ้มฟันนะจ้ะจิ้มเบาๆนิดนึง นี่แบบนี้จ้ะ จิ้มเพราะให้เวลาเฮาดันมามีลมมันมีลมออกค่ะจ้ะ ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้จ้ะ อ่าเฮาเฮายัดพี่น้องจ้านี่ประมาณนี้เฮาพอแล้วเด้อจ้าเพราะว่าเฮากะกะเพื่อว่าเฮาต้องมัดพร้อม เฮามัดก็ต้องเว้นระยะไว้ ถ้าเฮาบ่เว้นระยะไว้เวลาเฮามัดมันจะตึงมันจะแตกแตกหมดเลยพี่น้องเสียหมดเลยจ้ะ ประมาณนี้พอแล้วค่ะพี่น้องจ้าเอาออกได้เลยจ้ะ จ้ะ เนี่ยเฮาต้องเฮ็ดเป็นข้อกะว่าเฮ็ดเป็นข้อเฮาสิมัด กะระยะเป็นข้อพี่น้อง จ้ะ มัดไปเลยจ้ะพี่น้อง เอามัดตรงตรงปากปากปากทางมันไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มา บีบเลยจ้ะบัดนี้ จิ้มนิดนึงนะจ้ะเนาะจะได้มีลมออกจะได้หัดง่ายพี่น้อง จ้ะ มาขอหน่อยขอใหญ่หัดเลยค่ะพี่น้องสายสารเจ้าขอประมาณนี้เนาะจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่หนึ่งจ้ะพี่น้อง เสร็จไปขอหนึ่งแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอที่สองจ้า ขอที่สองก็เฮ็ดคือกันนี่แหละพี่น้อง ใส่ที่สองจ้ะพี่น้องจ้ะ เนื้อหมูครึ่งกิโลเนาะจ้ะจะได้ประมาณนี้พี่น้องเหลือก็จะเหลือบ่หลายจ้ะ เหลือประมาณแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานจะมามัดเลยพี่น้องจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องสำหรับ ผู้อยากกินไส้กรอกอีสานเนาะไส้กรอกเปรี้ยวๆ สองสามมื้อก็ได้กินละจ้ะ กินกับผักกับกะหล่ำ บักพริกหน่วยแซ่บเลยจ้ะขิงดองจ้ะพี่น้องเข้ากันจ้ะขิงดอง แซ่บเลยจ้า เสร็จแล้วพี่น้องจ้าขอสุดท้ายแล้วจ้า ถุงหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า ได้หาหาใส่จ้าก็จะหาใส่ก็ ใส่ละสี่ขอเนาะพี่น้อง นี่จ้าประมาณนี้จ้า ไส้กรอกคอลลาเจนเนาะพี่น้องไส้กรอกคอลลาเจนจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้จ้าผู้ใดไปซื้อตามร้านเอเชียก็มีจ้าพี่น้องจ้า อ่า สาวอีสานกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บได้ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า